ทีนี้เนี่ยคนก็ย้อนกลับไปค่ะ ก่อนหน้านั้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของคุณวิลสมิธทำไมจะต้องเอ่อโกนศีรษะทั้งหมด หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอปรากฏตัวในในลุคที่แบบจะต้องมีผ้าโพกหัวตลอดเวลา
ครับ
จนกระทั่งมารู้ในตอนหลังเนี่ยนะคะว่าเธอเป็นโรคเธอป่วยด้วยโรคผมร่วงนะคะ Jada Smith ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเธอผ่านทางรายการ Red Table Talk เมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะเธอบอกว่าเธอมีปัญหากับเรื่องของโรคผมร่วง เธอบอกว่าวันหนึ่งขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยผมหลุดติดมือมาเป็นกำมือเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็น่ากังวลมากเลยนะคะเธอก็เล่าถึงอาการบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆมันน่ากลัวมากสำหรับเธอและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอจะต้องตัดผมตลอดเวลาแล้วคุณหมอเนี่ยไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้ด้วยนะคะว่าสาเหตุของโรคที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรเพราะมันเกิดหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นความเครียดฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงหรือการขาดวิตามินบางอย่างนะคะโดยตอนนั้นเนี่ยหมอก็บอกกับเธอว่าเธอกำลังเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆอาการที่เธอเป็นเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันเซลล์เม็ดเลือดขาวไปโจมตีเซลล์รากผมทำให้รูขุมขนหดตัวและเกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะศีรษะเท่านั้นนะคะแต่เกิดขึ้นทั่วทั้งร่างกายเลยทีเดียวค่ะโดยมีรายงานว่าโรคนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทางด้านของจิตใจนะคะและมีผู้ป่วยประมาณหกล้านกว่าคนในอเมริกาที่กำลังต่อสู้กับอาการนี้และเธอก็ยอมรับอย่างตรงๆว่าเธอทุกข์ทรมานมาก
ครับ ครับ
จากเรื่องนี้เธอต้องหาวิธีการในการเยียวยาจิตใจหลายวิธีการเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่เธอจะเป็นทรงผมนี้เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่รักผมมาก
อ่า
นะคะแล้วผู้หญิงที่รักผมแล้วต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้และกลายเป็นคนที่ไม่มีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ตอนที่คริสร็อกล้อเธอเรื่องของทรงผมเนี่ยเธอหน้าเจื่อนไปเลยแล้วก็ทำให้ครอบครัว
อืม
ซึ่งก็คือสามีรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องนี้มากเพราะว่าก่อนที่เธอจะมาถึงจุดนี้ได้ในการที่จะยอมรับกับสิ่งที่เป็นเนี่ย
อืม
มันผ่านขั้นตอนกระบวนการของการเยียวยาจิตใจทั้งตัวเธอแล้วก็เธอบอกว่าลูกเนี่ย ได้มีส่วนช่วยในการที่ทำให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ลงไปได้ คือไม่คนนอกไม่มีทางรู้อะค่ะว่าไอ้อาการความ
ครับ
เอ่อ ผิดปกติของร่างกายที่อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรื่องศีรษะเรื่องผมอย่างเดียวนะคะ เวลาคนชอบเอามุกตลกเรื่องการบูลลี่กับสภาพร่างกายของคนอื่นมาพูดและกลายเป็นเรื่องตลกเนี่ย
อืม
คุณไม่รู้เลยว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้แล้วยอมรับได้แล้วหัวเราะไปกับสิ่งที่คนพูดเนี่ยเขาต้องผ่านความเจ็บปวดอะไรยังไงบ้าง
ครับอ่าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ผู้หญิงนี่นะเรื่องผมนี่น่าจะยิ่งกว่าผู้ชายนะ
อืมเพราะมันเป็นเรื่องบุคลิกด้วยอะค่ะ
เอ่อว่า เอ่อเรื่องเรื่องแบบคนรักสวยรักงามเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็สูญเสียไปเขาอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ผมร่วงปกติ
ค่ะมันเป็นโรคเพียงแต่ว่าอันนั้นก็อันนี้ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องการแสดงออกด้วยความรุนแรงอันนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
นะ เอ่อ ครับ คือมันก็มีหลายมุมอะหลายมิตินะครับในเรื่องเรื่องนี้นะครับอ้าวนะฮะ
ที่ต้อง มีหลายมุมค่ะค่ะ